อ๋อ
มันเล่นข้างนอกกันนะดิ
เราอะ
ไม่งั้นไปข้างนอกหมดแล้ว
ไปไหนอะไปไหนไปนู่นบนบนบนอยู่บนอยู่บน
บน มาแล้วปั๊บปั๊บ
ปั๊บปั๊บปั๊บเรียบร้อยแตก
ก็แตกเออ
เฮ้ยพี่ยังรับจะลาไอเฮียไม่น่าพูดว่ายังลำเลยไอสัตว์เอ้ยตาย
หรอ เอ้ยนี่นี่นี่นินจาอยู่นี่เอ้ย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 ซีซีเอ้ยเออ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 
เอ้ยได้มอนเทจอยู่กี่ตัวเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
พี่ฟุก พี่ฟุกทำไรฟุกทำอะไรทำไมนอนนั้น
เนี่ยมันล้มไปสองรอบไง
ล้ม เอ้ยเดี๋ยวผมจับชายผมจับชาย
ไอ้เฮียไอ้นินจาไรดาเมจไอ้นินจาไรดาเมจโอ้ยเฮียแต่ที่นี่มีดาเมจดิ
จับชายจับชายจับชาย โอ้โหชายไม่เข้าเลย
เฮ้ยพี่จุนมา
อืม
มอนเทจหรือเปล่ามอนเทจหรือเปล่าสองหนึ่งหรือเปล่า
ไหนเล่นเล่นในไหนพี่ในถ้ำใช่ปะ
เออ
ไม่ไหววะเอ้ยออกออกไปแล้วหนึ่ง
ไอ้เฮียมันหนีมันหนีว่ะมันหนีว่ะไอ้สัตว์นาน
เอ้ยมามา นี่นี่ชุดมาไอพี่ฟีดไอ้เหี้ยเพชรพี่เพชรพี่ ไม่อยากจะทำเลย
นี่แหละหน้าถ้ำอุ้ย
โอ้โหไม่น่าเข้ามาเลย
เออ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 ซีซี
แม่งมีชายแม่งมีชายมายืนตีกลองอะดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม
โอ้ยเหี้ยแม่งสแปมจุดเกิดเลยเหี้ย skill อะ ออกไม่ได้
เดี๋ยวผมไปบัฟอาชีพเข้ามัน ขออนุญาต
ดูดดูด
เราเราต้องไอ้นี่ไหม
โอ้โหชา เนเวอร์ เอ้ย พี่ฟุกไอ้นี่มันไอ้เนเวอร์คอยไอ้เนเวอร์คอยป่ะเนี่ย
ไม่ใช่เนเวอร์คอยเนเวอร์คอยเดี๋ยวเมื่อวานเมื่อวานซืนพี่เพิ่งเจอมันอยู่
ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ชื่อแม่งเนี่ยเนเวอร์เหมือนกันเนี่ย
เล่น อาร์ โอ กัน เล่น อาร์ โอ เอ็ม คลาสสิก
เนี่ย เฮ้ยในในในถ้ำไม่ปลอดภัยในถ้ำไม่ปลอดภัยพี่ข้างนอกถ้ำนอกถ้ำนอกถ้ำ
โอ้ยข้างนอกถ้ำนี่ยิงไม่ปลอดภัยเลยน้องเอ้ย
เออทำไงวะพี่จะเราไม่ไหวแล้วว่ะคลิปเสียเราโดนยับว่ะ ทหสหายละ
เอ้ยคิวฟิดพี่
เฮ้ย
คิว
กูฆ่าใครไม่รู้
คิวฟิดพี่ยังไม่ยับอ่ะดิ
คือแต่ผมยับแล้วว่ะ
เนี่ย
สหายเราไปหมดแล้วพี่ <laughs> สหายเราอะ
เยี่ยม แม่งเกิดมาแม่งมีให้เลือกระหว่างเข้าถ้ำไปตายกับสเน็กกับออกถ้ำไปตายกับเนิร์ฟ
<laughs>
เลือกโดนเด็กก้อนดีกว่าวะ
อ๋อเอ้าเก็บสองเก็บสอง
โอ้โห
โอ้โห ออกมาตะกี้เอง เพื่อน
โอ้ยไอ้ที่นี่จะตายอยู่แล้วไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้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 เฮ้ย
ตัวตัว ล้มล้ม
ล้ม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 พี่ฟุกล้ม
ตีอยู่ตีอยู่โอ้โหลงมา
ไอ้เหี้ย แม่เข้าหลังร่วงหมดเลย
เฮ้ยโดนโดนยิง ดำ
โอ้โหไม่รู้จะวิ่งไปไหนเลยเหี้ย
ไอ้เหี้ยหนีก่อน
โดนดูด
โอ้โห
โอ้ยพี่ได้มาตัวเดียวเองว่ะ
โอ้โห พี่ดู เอ เอส ไอ ดู ดี ไอ มันทำไอ้ตัวนี้มันทำดิ ไอ้วิสาดอะ มันทำจังไรจัด มาหน้ากลาง มามาหน้ากลางบัฟตรงนี้
เฮ้ยอ้าวอ้าวอ้าวแล้วกูมอนเทส
เฮ้ย มันเทรดแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ยเอ้ย โดนชายดับฝันอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนจับ โดนจับ
โอ้ยไอ้เหี้ยมันตีกองรอเลยนี่
ไปไปเอามันนะ
โอ้โอ้โอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้โห
ไอพี่ในถ้ำพี่สามตัว
แม่งไหลมาเป็นนี่เลยกรุ๊ปเลย
สี่ตัวโอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เหี้ยขยับไม่ขยับ
สวยวันเทรดมาแล้วหนึ่ง
ตามตัวก่อนตามตัวก่อน
พี่ระวัง
ขยับไม่ได้เลยเหี้ย
พี่ฟุก เอ้ย พี่น็อต พี่น็อต เอาตัวนี้ พี่น็อต พี่น็อต ตัวนี้ พี่น็อต ตัวนี้ น็อต พี่น็อต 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 พี่น็อต
นะ
เหี้ยดูหน่อย เหี้ยครับดูหน่อยพี่
เหี้ยมันตีไม่ได้
เหี้ยตีไม่ได้พี่ ตีไม่ได้
ละลายอย่างไวเลย
เย้พี่เฟสไปแล้วเฟส
ละลายดิ
เฟสกูหนีแล้ว เฟสกูหนีแล้วมันเทรดอะ โอ้โห พี่ฟุกเชี่ยไม่ไหววะ
ตอนนี้เกมไปไหนหมดวะ
เฟสไม่หนีแล้ว เฟสไม่หนีแล้ว เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งผมไม่เห็น
โอ้ยเชี่ยไม่ได้ มีทั้งชายมีทั้งไอ้นี่โอ้โหเหี้ยสัส
เฮ้ยพี่ฟุกพี่ฟุกล้มหมดล้มหมดพี่ฟุกล้มหมดล้มหมดล้มหมดอยู่ไหนอยู่ไหน
หมดแล้ว
ข้างนอกล้มหมด
หลัง
อี๋ ยิงข้างนอกล้มหมดเลย
ล้มหมด ติก
โอ้โหเหี้ยจับไอ้นี่ไม่ได้
โอ้ไม่ร่วงโอ้โห พี่ฟุกพี่ไปด้วยพี่ไปด้วยพี่ไปด้วย
ตามพี่มาว่ะ
พี่ยังไปด้วย
ตามพี่มาว่ะ
เหี้ยอะไรวะน้า
เฟสไปไหนมาพี่เฟสพี่
อะไรนะ
ไปไหนมาพี่ตามคนมาปะ
ตามคนที่ตามคนแต่ไม่มีคนมาดิ
โอ้โหแม่งพี่บอกไปดิศึกศักดิ์ศรีเสียไม่ได้ยะแพ้ไม่ได้
ไอ้เหี้ย ไอ้นี่ก็หมด อะไรนะโอ้ยไอ้เหี้ยเจ้าก็ให้ค่อยโอ้ยแม่ง
เกินเขาน่าจะนอนกันหมดแล้ว
มึง
เหี้ยโดนหลัง
มึงมาถึงมึงก็ซัดกูใหญ่เลยอ่ะมึงให้กูได้เดินบ้างดิ
พี่ฟุกฟุกจับฟุกจับ เอาเอาฟุกเอา
เอาอยู่เอาอยู่ ใส่หลบเลย
ได้ปะผมไม่ไหววะเทศมันไม่ไหว
ใส่หลบ
เนี่ยตายละ
เย้ย กูเหนื่อยแล้วนะไอ้เหี้ยแม่งอยู่กับพี่หกคน
โอ้โห
จับจับ
จับจับอุ้ยหลุบ
เหี้ย
เฮ้ยฟุก
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่
จับอยู่จับอยู่
ตายตายตายเขา
สวยสวยสวย
เอ๊ะ ไอ้นั่นมา ดีก่อน
เอ้าไอ้เหี้ยแม่งล้ม
วนอยู่พี่วนใกล้อยู่ อ๋อโหย
โอ้โห
หา ไปคู่เลยนะ
โอ้โห
เหี้ยเขารู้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 
โอ้โห จะมาแล้ว
อีเหี้ยตัวปลอมพี่ตัวปลอม เฮ้ย
ได้วะ
สวยฟุกสวย
ชี้นี่ ไอ้เหี้ยนี่ต้องใส่ทักสี่แม่นตีแม่งไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมูซาเนี่ยโคตรน่ารำคาญเลย
ระวังหลังระวังหลัง
ได้
โอ้โห
พวกมึงเล่นกันนักใช่ไหมได้กูเล่นแม่นพันสาม
เฮ้ยใจเย็นพี่ อะไรวะน่ะผมว่าพออาชีพเขาว่าอาชีพผมว่าอาชีพโอ้โหเฮียว่าปุ๊บแม่งตายปั๊บ
มาและแม่นพันสาม
อุ้ย เป็นไรอ่ะ อุ้ยเป็นไรอ่ะ
อ๋อเดกอนกับไอ้เดดเดดไฟเยอร์มันมาด้วยกัน
อุ้ยอุ้ยเป็นไรอ่ะ อุ้ย ไม่มีใครว่างเติมเลย
อุ้ย
ล้มหมดล้มหมดล้มหมด
อุ้ย อุ้ย
ล้มลงเอ้ย
ล้มหมดเลยเหรอดูแม่งเทรด damage ดิที่เทรดสู้ไม่ได้แล้วน่ะ
เออ แม่งล้มไปพี่แต่เราตาย โคตรเหี้ยเลย
เชี่ย
เหี้ย สงสัยไปลองลองปล่อยให้เป็นวันของสเน็กก่อนพี่พี่ยอมปะ
ยอม
เออแต่ยอมได้ที่ไหน
เฮ้ย เหี้ยแม่นพันสามแม่งไม่มี damage เลยไอ้สัตว์
ไปพี่ฟิตพี่เฟสพี่ไป ตายตายแตกเดกอนเดกอนกับเนิร์ดมาด้วยกันเชี่ย
เออเดททอยก็มา
เฮ้ยโคซี่ไม่มาเติมพี่โคซี่พี่พี่เขาหลับไปหมดอะไรเย้
ไอ้เหี้ยมันมาด้วยกัน
มาด้วยกันดิ
เออ
โดนซีซีโดนซีซีโดน
โอ้ยแม่งโดน
พี่เอ้ยพี่เอาผักข้างล่างแล้วปะเลื่อนข้างล่างนะพี่ เออนะลงมาแล้วเยี่ยมเลยนี่แหละข้างบน
โอ้โหเหี้ยโดนไข่แล้วกู
มาแล้วไอ้ก๊อฟ
เฮ้ย
ก๊อฟแตกไอ้ก๊อฟ
กูลวกกูลวกไอ้เหี้ย
ไอ้กูใครจะอยู่ก็อยู่ไอ้เหี้ยกูไม่อยู่
พี่นอตพี่พี่เป็นเบอร์เซิร์กพี่แทงกันหน่อยดิพี่แทงให้หน่อย
โอ้โหเบอร์ปืนมันแทงไม่ได้ดอกกูโดนกูโดน
มาแทงกูหน่อย
skill ดิกูตายเลยอะ
ไอ้เหี้ยใครจะแทงก็แทงอ่ะไม่ใช่พี่แล้วคนหนึ่ง ไปเลยน้อง
ไปเลย
อยากแทงให้อยู่นะแต่มันแทงไม่ได้
แทงไม่ไหววะ
ไป ได้อยู่ ไป ไป
เฮ้ยโอ้โห
ไปแล้วกูไม่อยู่แล้วกูได้แค่นั้นแหละ กูหมดแค่นั้นแหละ
โอ้โห มันสนิทบิดหมด
กูไปแล้ว โอ้โหเหี้ยใครจะอยู่ก็อยู่
ตาย
เฮ้ยโอ้โหฟุกออก
เหมือนพวกเราจะโดนลุมนะที่
ออกหน้าเหรอ
หนีหนี
ไปพี่เอาไปที่แล้ว
มารี
ไอ้หนี เขาเขารู้พี่เขารู้ โอ้โห
น้อง
พี่โดนเลยรู้
ไปเร็วจังอ่ะ
เหมือนสเน็กมันจะหนีแล้วนะ
เฮ้ยกูวิ่งออกมาที่กู
น้องไปเร็วจังอ่ะ อยู่ด้วยกันก่อน
ใช่ปะผมดูในแบบอะในแบบแม่งแบบมีเขียวๆสี่สามสี่คนอะยิ่งขับวิ่งออกมาเอาหากันมันวะ
ไอ้เหี้ยฟิลแม่งเหมือนเวลาพี่เล่นซอในวอลไปเจอมิวเลย หลบมาจากไหน ก็แพ้คนเยอะ
เหี้ย
จะถามนี่กูยังต้องเกิดไหมพวกมึงตีอยู่ไหม
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเข้าไปกลางวงพี่ผมเข้าไปกลางวง เอ้าเจอซีซี โอ้โห
โอ้โหครึ่งหลอดทั้ง ทั้งวง เฮ้ย
มันเต็ดอะ
อืม เหมือนเราจะโดนลุมอยู่สี่คนประมาณ
ไม่มี ไม่มีแล้วมอนตรงมอนเตียดอะตอนเนี้ย
อี มีแต่ลาบเป็ดเลยไอ้เหี้ยโดนหมดเลยเนี่ย
<laughs> โดนลุมหกเจ็ดตัว
เฮ้ย
อย่าอัดโหนดผมเลยครับพี่
พี่ยาผมขอโหนดเถอะครับ
เนี่ยฟุกวินวอล์กรอเลย
รอเลยพี่ <laughs> ได้
เออ ยกล้มยกล้ม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ผมเอาแล้วเข้าแล้วโดนโดนเหี้ย
เอ้ยเข้ามาอีกหน่อยเข้ามาอีกหน่อยดิ
เฮ้ย
เหี้ย
โอ้
มันเข้ามาหาแล้วพี่
นั่นแหละฟุกยกต้องยกจังหวะนี้ต้องยก
โอ้ไม่ยกแล้วพี่
เดี๋ยวผมปิดหลังผมปิดหลัง ผมปิดหลังผมปิดหลังผมผมปิดหลัง
ขุดดินหนีแล้วตอนเนี้ยไม่ยกแล้ว
ปิดหลังผมปิดหลังผมปิดหลังผมปิดหลัง
เออโดนละ
เฮ้ยล้ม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 
โอ้ย
พี่กูล้ม
ไม่ยกใครทั้งนั้นอ่ะจังหวะเนี้ยไอ้เหี้ยแม่งแชร์ damage อย่างเยอะ
เฮียกูเกิดมาตายเฮีย
ไอ้สัตว์ถอดถอดถอด เอ พี ล้วนเลย
เฮ้ย พี่ใช้พี่ พี่เฟสไอพี่พี่เฟสเฟสใช้ไอ้นี่ดิไอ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 บิว
เอพีล้วน
ไอบิววิจัยอะ <laughs> เจนี่อะบิววิจัยเจนี่
เอพี
โอ้โหไอ้เหี้ยถ้าบิว
เอพีล้วนไม่ได้ลำอ่ะไอ้เหี้ย
เอ พี ล้วนพี่ยังไม่ได้ทำเลยอะน้อง
เออ
น้องให้พี่ไปใช้ไอ้บิววิจัยเหรอ
เออเออ ทำไมพี่โหดจังครับอะ
โหมันตี้กันว่ะ
เออ
โอ้โห
โอ้โหไอ้เหี้ย แม่งมีหลบอีกไอ้สัตว์ตีหลบไม่ตาย
ผมผม
กูต่อยพื้นไปเพื่ออะไรเนี่ย
ผมผม
แล้วฟ้า
เดี๋ยวผมผมหนีเขาทำก่อนพี่เขาลูโพงก่อน
ไปไปละมีไอ้ฟิล์มหนีได้ใครอยู่ก็อยู่ตรงนั้น โอ้ยังตามกูมาด้วยโอ้ยลูกเอ้ย
มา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 
อ่ะตายเฉย
มามา
เหี้ยเทรด damage
โอ้โหโห
แพ้ พวกเล่นหลบไอ้สัตว์
มึงลงมามึงลงมา
เฮ้ยสวยสวยจัด
เฮ้ยล้ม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 ต้องต้อง
โอ้โหเหี้ยแล้วกูวิ่งเข้ามาล้ม
พี่ฟุกไอ้นั่นน่ะ
โอ้โหเหี้ยอุตส่าห์อุตส่าห์ทำล้มที่สอง
ไอ
โอ้ย เฮ้ยแม่งมีคนมาเติม damage อีก
พี่ฟุกไอบูซาดิสของของไอไอดิสไอดิสไอดิสลอดอ่ะมันมันมันบางมากเลยนะแต่มันแรงมากเลย
โอ้โหชายหิว
เจอกันน้องๆ
เฮ้ยกรุ๊ปนอกกรุ๊ปนอกเรามากรุ๊ปนอกพี่เรามากรุ๊ปนอกกัน
กลุ่มนอกอะไรอ่ะอยู่เมืองกันไหนพี่อ่ะ
อย่าเพิ่งหนีกัน อย่าเพิ่งหนีกันพี่อย่าเพิ่งหนีกันอย่าเพิ่งหนีกัน ไปแล้วไป
โอ้ยแม่งเยอะเกิน เดี๋ยวมาหารับก่อน
แม่งหิว เออจับไว้จับไว้
ไอ้พวก
เบิร์ดอยู่เบิร์ดอยู่
โอ้โห
เอ้ยได้ได้ได้
ว้าว
ไปแล้ว
โอ้โหโดนโดนโดน
ไอ้อยู่อยู่กูดีลงทะเลแล้วพี่เหี้ยกูดีลงทะเลแล้ว
เฮ้ยชายล้ม ต้องหัวคิวล้มอีก
เหี้ยกูดีลงทะเลแล้วพี่สู้ๆไว้ พี่กูดีลงทะเลแล้วพี่